เราจะได้มรดก เราได้มรดกวันนี้ครูได้ Passive Income ได้มรดกแล้วใครนะคะเข้ามาด้วยการขายและขยายคุณได้แน่นอนค่ะเราไปเจอกันในกลุ่มเรียนรายรับนะคะกาแฟ1ลังโกโก้1ลังเข้าห้อง KPI 12 ลังทางลัดนะเข้า โปรเจกต์ KPI และเป็นนาง12ต่อยอดนะคะ ธุรกิจแบบง่ายๆเพราะต้นทุนนะคะสำหรับกาแฟ12ลังนะต้นทุนกล่องละ170คุณไปขายคุณได้กำไรขายปลีกแต่ถ้าขายส่งยกลัง12คนและพาเข้าเรียนรู้ออนไลน์คุณจะขยายแบบทวีคูณค่ะกฎเหล็กของที่นี่คือเรื่องของตัวเลข343เป็นกฎทวีคูณค่ะและเป็นตัวเลข infinity นะคะเลข3แทนเลข8นะคะ เลข4ก็คือ ต่อยอดได้เลยนะแล้วก็เลข3ตัวสุดท้ายก็ infinity ขยายแบบไร้ขีดจำกัดนะคะเดี๋ยวเราจบไลฟ์นี้ไปนะคะ แล้วไปเจอกันในกลุ่มเรียนรายลับนะคะใครนะคะ เป็นคนใหม่อย่าลืมพิมพ์นะคะอย่าลืมพิมพ์ชื่อจังหวัด ของคุณนะคะเพราะว่าการที่คุณมีปฏิสัมพันธ์เขาเรียกว่า คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์เม้มมา เพื่อให้ครูกระแตได้รู้จักนะคะแล้วเราจะได้รู้จักกันนะออนไลน์เห็นไหมคะข้อดีนะคะคุณได้ key อีกหนึ่ง key แล้วออนไลน์เป็นอะไรที่ทำกับคนที่ไม่รู้จักก็ทำได้วันนี้คุณทำธุรกิจสร้างมรดกกับคนที่ไม่รู้จักให้กับลูกหลานคุณได้ใครที่ไม่มีญาติมีพี่น้องไม่มีคนมา support ไม่มีทุนไม่มีอะไรนะออนไลน์ทำได้สำหรับคนขี้เกียจสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะสำหรับคนที่ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าถ้าคุณคิดว่างานประจำมันน่าเบื่อมาอยู่ที่บริษัทแม่มดออนไลน์ถ้าคุณคิดว่าคุณเริ่มขี้เกียจแล้ว อยากจะมาเปลี่ยนชีวิตและออนไลน์เหมาะมากๆค่ะแล้ววันนี้ทางลัดที่เร็วที่สุดก็คือออนไลน์และใครคะที่จะพาคุณค่ะทักครูกระแตมาค่ะและแบรนด์ไหนล่ะแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะที่ให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจให้คุณได้แอปพลิเคชันทุกเพศทุกวัยด้วย สิ่งที่คุณค่ะเข้ามาเรียนรู้แล้วคุณจะรู้ว่าโอ้ยถึงคุณนะคะเข้ามาเรียนรู้แล้วคุณถ้าคุณไม่ชอบจริงๆอะค่ะคุณยังได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปจริงไหมคะเข้ามาแล้วถ้าคุณไม่ชอบจริงๆนะคุณจะได้กาแฟกลับไปคุณจะได้ความรู้ในออนไลน์ที่เราไลฟ์สด ที่คุณนะคะมาย้อนดูเมื่อไหร่ก็ได้ช่อง YouTube Instagram ของฟรีนะคะของฟรีมีอยู่จริงของฟรีความรวยมีอยู่จริงขอให้คุณจงเลือกและตัดสินใจนะร่วมทีมเป็นหุ้นส่วนนะคะทักทีมนะคะ tag team นะร่วมทีมจับมือกับครูกระแตสำเร็จและพุ่งทะยานไปด้วยกันค่ะ มองหาจึงมองเห็นนะคะพบกันในไลน์หน้านะกดติดตามกดติดดาวครูกระแตเอาไว้ทุกช่องทางเลยนะคะเจอครูกระแตทุกช่องทางไปฝากหมุดไปฝากร้านได้ทุกคนเลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ